พวงไข่อ่อนเฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อหมกหม้อพวงไข่อ่อนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะน่ากินไหมคะเนี่ย น่ากินไหมคะพี่น้องจ๋าน่ากินบ่คะ เอาข้าวเหนียวมาคุยเด้อพี่น้องเด้อหอมๆใส่ผักชีลาวค่ะใส่ต้นหอมใส่ผักชีลาวใบผักขี้หูดค่ะหอมๆค่ะ มากินนำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำแพรวาจ้า แซ่บๆค่ะมาค่ะมาจวดนำกันเด้อค่ะเด้อแซ่บคักอีหลีพี่น้องจ๋า ไข่อ่อนนะคะอันนี้ไข่อ่อนจ้าน่ากินไหมคะมา มากินค่ะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ไปดูวิธีทำหมกพวงไข่อ่อนหมกหม้อใส่ผักชีลาวนะคะเนาะไปดูด้วยกันเลยค่ะสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนน้องสุบอนนะพี่น้องเด้อ วันนี้แพรวาจะมา บอกวิธีหมกพวงไข่อ่อนนะจะหรือว่าหมก ห่วงไข่อ่อนนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดใส่หยังแน่เนาะนะมาเดี๋ยวแพรวาจะเบิ่งค่ะให้เบิ่งค่ะก็มีพริกค่ะกระเทียมค่ะหอมค่ะ ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะคะเนาะ แล้วก็ใส่หยังใส่ผักชีลาวต้นหอมเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีไอ้ ใบนางดักเนาะค่ะเนาะผงชูรสเกลือรสดีเนาะค่ะเนาะมาค่ะบ่ได้ห่างแพรวาขอตำพริกตำเครื่องก่อนนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะ พริกกับกระเทียมค่ะ ตะไคร้ค่ะลืมไปค่ะ มาค่ะ มาตำกันเลยค่ะ เราตำพริกแล้วก็ตะไคร้กระเทียม พอหยาบๆเรียบร้อยนะคะ หอมลงเลยค่ะ ใส่หอมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตำต่อค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาตักใส่ หม้อกันเลยค่ะหม้อค่ะนี่ค่ะมาน้องฝนทัพพีมา ตักลงไปเลยค่ะ เลยค่ะเราตักใส่เรียบร้อยมาปรุงกันเลยค่ะ มาปรุงกันเลยค่ะ ผงนัวค่ะใส่น้อยแซ่บน้อยใส่มากแซ่บมากไม่ใส่เลยไม่อร่อยค่ะ เราจะใส่ผงปรุงรสนิดนึงนะคะเราจะเน้นปลาร้าค่ะ เราจะเน้นปลาร้านะคะ อันนี้แปลว่าปิดไม่สนิทแล้วเนี่ย พอค่ะเราจะเน้นปลาร้าปลาร้านัวแม่ติ๋วเหมือนเดิมค่ะ ยังหลายเด้อแม่เด้อ เดี๋ยวเบิดลูกสีส่งสัญญาณบอกหรอก มันกลัวมันเค็มค่ะใส่พอค่ะถ้าพีกับครึ่งค่ะ งั้นเราก็โคเลโคเลเลยค่ะ โคเลโคเลเลยค่ะ ผลอันนั้นมาหยิบใส่ให้แม่ ใส่ลงไปค่ะนั่นเด็ก ใบมะกรูดลงไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำล้างครกลงไปค่ะ หน่อยหนึ่งนะคะเอาไป ไปดูกันเลยค่ะตอนที่ตั้งหม้อเลยค่ะได้ใส่เตาเลยค่ะเปิดแก๊สกันเลยนะคะแพรวาขอตั้งหม้อก่อนนะคะ เดี๋ยวให้หม้อเดือดก่อนเราจะเอาเครื่องลงไปนะคะ เราจะไม่คนต้องคนเอานั้นมา เอาเครื่องมาใส่เลยค่ะทีเดียวเลยค่ะแป๊บหนึ่งนะคะให้น้ำผลเอาพริกลูกลงไปค่ะนั่นเองพออันนั้นพอ พริกลูกลงไปนะคะพริกเราจะไม่คนนะคะเพราะว่าเราตั้งแล้วตั้งไฟแล้วแพรวา จะใส่ของเครื่องลงไปเลยค่ะเดี๋ยวค่อยมาชิมแล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยถ้าขาดเหลืออะไรเดี๋ยวเราก็เพิ่มนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ น้องผลให้น้องผลเอาผักลงไปเลยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปหมดเลยค่ะทุกอย่าง เราก็จะปิดฝาหม้อไว้เลยนะคะเราจะอันนี้คือหมกพวงไข่หมกพวงไข่อ่อนพี่น้องค่ะบอกไทยหลายกระตกเล่าเล่ากระตกไข่นั่นแหละ หมกพวงไข่อ่อนค่ะน้องผลเอาฝาหม้อมาปิดไว้เลยค่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วก็มาชิมกันนะคะแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋าหลังจากที่อันนี้สังหน้าเนี่ยเปิดลองเปิดเบิ้งนะคะเนาะเปิดประอบค่ะ นี่ค่ะเดือดแล้วค่ะหอมห่วยๆแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงนะคะปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ ให้น้ำบกๆก่อนนี่ก็น้องพี่น้องเนาะทำมาเบิ้งน้ำกันค่ะปิดไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวแค่ว่าเปิดผ้าอบออกมาอีกทีนึงค่ะแล้วใส่ มะเขือเทศลงไปค่ะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราจะปิดไว้แล้วค่อยมาดูด้วยกันตอนที่ แห้งๆเนาะพี่น้องตอนมันแห้งเนาะพี่น้องเนาะทั้งไทยผสมลาวด้วยพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยค่ะ ขอโทษขออภัยมานีค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ แม่พี่น้องจะมาเปิดประอบอีกรอบค่ะ โอ้โห สีสันน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ มากินน้ำแพรวาได้พี่น้องเด้อ กินน้ำแพรวาหอมห่วยห่วยพี่น้องค่ะแป๊บหนึ่งอีกค่ะ เปิดพระอบค่ะเปิดพระอบมันผลซีมก่อนค่ะว่าสิรสชาติยังไงเอาซีมดู
อร่อยแล้วค่ะ
เอาอีกแล้ว ซีมปั๊บก็อร่อยปั๊บเลยเจ้ แต่พี่น้องจะเอา3รอบ4รอบเบิดกับบัดนี้เลยพี่น้องเอ้ย
มันยังไม่รู้สึก
บ่ทันรู้สึกอยู่พี่น้องฟังให้ดีเด้อท่านรู้สึก พี่น้องจ๋า ก็ซ้ำนี่น้องผลแสบก็ว่าแสบเอาปิดแก๊สเลยค่ะเอาไปแต่งจานแต่งถ้วยตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะ ตักใส่เลยค่ะ น่ากินไหมคะอายออกห่วยๆได้พี่น้องค่ะ อายออกห่วยๆเลยค่ะนี่ น่ากินไหมคะ หอมห่วยๆเลยพี่น้องค่ะ นี่ไข่อ่อนนะคะนี่ นะคะ จ้ะพี่น้องจ๋าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะหมก วิธีหมกเราก็บอกไปที่เรียบวิธีเรียบแล้วนะพี่น้องค่ะ หมกอันพวงไข่อ่อนเนาะนะฝนพวงไข่อ่อนค่ะ น่ากินบ่ค่ะพี่น้องค่ะมามามากินในแพรวานะพี่น้องเด้อแพรวามีวิธี เฮ็ดให้เรียบร้อยเสร็จสรรพเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อบ่ใส่หยังแน่นะคะเนาะ หมกหม้อค่ะ วิธีหมกหม้อพวงไข่อ่อนนะคะเนาะ แพรวาอาจสิเว้าไทยผสมลาวเนาะค่ะบางเทื่อก็สิมีคนไทยมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ บางทีก็จะมีคน อีสานมาดูเนาะค่ะเนาะก็สิเว้าบางเทื่อก็สิมีอันคนอันเว้าไทยเว้าลาวเนาะค่ะเนาะ ก็สิเว้าผสมกันแน่เนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะมากินนำแพรวาได้อพี่น้องเด้อ อันหมกเรียบร้อยได้น่ากินบ่ค่ะมามาค่ะข้าวเหนียวอ่อนๆมาจวดกันเลยค่ะ มาจวดกันเลยค่ะ มาจวดกับแพรวาได้เลยนะคะ มาจวดจวดจวดกันเลยค่ะ อันนี้เราแต่งให้เฉยค่ะ ต้นหอมผักชี เราแต่งหน้าด้วยต้นหอมผักชีนะคะเออผักชีเฉยๆค่ะ ไม่ต้องต้นหอม ต้นหอมเราใส่ไปเรียบที่เรียบร้อยนะคะเนาะ น่ากินไหมคะน่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะพี่น้องคะ น่ากินไหมคะ ตาแซ่บบ่คะพี่น้องตาแซ่บบ่น้องฝน
แซ่บจ้ะ
น่าอร่อยไหมคะ
น่าอร่อยค่ะ
มามาค่ะ มากินกับแพรวาเลยนะคะ หมกพวงไข่อ่อน หมกหม้อนะคะ หมกหม้อพวงไข่อ่อนนะคะเนาะ น่ากินไหมคะใส่ผักชีลาวพี่น้องเอ้ยหอมห่วยห่วยด้วยค่ะ มาค่ะมากินกับแพรวานะคะ จ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็มียังได้เลยพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่วยน้องจ๋าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาระพากินฟางเนาะพี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะอย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้จ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ